Crystal Home ย้ำแนวทาง Eco-Friendly ส่งต่อสุขภัณฑ์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มุ่งสร้างการเปลี่ยนแปลงภายใต้ความหรูหราที่ยั่งยืนที่ทุกคนเข้าถึงได้ Crystal Home ธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าตกแต่งห้องน้ำหรู และบริการครบวงจร ตอกย้ำการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อความยั่งยืน โดยอาศัยแนวคิด Luxury and Eco-Friendly Bathroom เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสความหรูหราที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีแบรนด์สุขภัณฑ์ระดับไฮเอนด์ที่ประหยัดน้ำ และเน้นใช้วัสดุรีไซเคิล อาทิ Villeroy & Boch AXOR Hansgrohe และแบรนด์สุขภัณฑ์ชั้นนำมากมายเข้าร่วม ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะให้ Crystal Home เป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงสู่ความหรูหราเหนือระดับ ตอบโจทย์ความยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อม
ก็วันนี้นะคะเป็นวันเปิดนิทรรศการ Eco-Friendly Bathroom นะคะ ก็เป็นการนำเอาคอนเซปต์สุขภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังคงในเรื่องของความสวยงามทางด้านดีไซน์ มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ ก็วันนี้แบรนด์ Crystal Home ร่วมมือกับแบรนด์ดังระดับโลกนะคะ อย่าง Villeroy & Boch AXOR Hansgrohe Kohler Toto และ Decor Walter นะคะ ในการนำเสนอสุขภัณฑ์คอลเลกชันใหม่ล่าสุดให้ลูกค้าได้ชมกัน ก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไง ก็จะเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำใช้วัสดุรีไซเคิลแล้วก็การประหยัดพลังงานค่ะ ก็นอกจากการเป็นการโชว์สินค้าแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ลูกค้าได้ test จริง อย่างเช่นฝักบัวตรงด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาลองได้เลยว่าคุณภาพน้ำเนี่ยดีอย่างไร หรือแม้กระทั่งตรงก๊อกน้ำกับอ่างอาบน้ำอ่างขออภัยค่ะอ่างล้างหน้าของแบรนด์ Villeroy & Boch นะคะ ลูกค้าก็สามารถมา test แล้วก็ดูได้เลยว่าคุณภาพดีจริง ๆ ค่ะ
มัน
นอกเหนือจากการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วอะค่ะในเรื่องของความคงทนล่ะ
ค่ะ อ๋อความคงทนแน่นอนเลยค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่า หนึ่งในการตีความเรื่องการsustainability เนี่ยการที่คุณภาพของสินค้าเนี่ยดีมากๆใช้ได้คงทนยาวนานก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็แบรนด์ที่เราเลือกนำมาเสนออะค่ะเป็นแบรนด์เยอรมันคุณภาพเขาคงทนยาวนานสินค้าที่เขาดีไซน์มาคือtimeless ทางด้านดีไซน์คุณภาพใช้ได้ยาวนานค่ะ
เกี่ยวกับพวกราคาล่ะครับเพราะว่ามันคุณภาพกับราคามันสอดคล้องกันขนาดไหน
ค่ะก็ในพื้นที่ตรงนี้นะคะหรือแม้กระทั่งในตัวของร้าน Crystal Home เองเนี่ยเราก็มีราคาหลายๆ price point ขึ้นอยู่กับว่า budget ของลูกค้าเป็นอย่างไรอย่างในบริเวณตรงเนี้ยค่ะเราก็มีทั้งรุ่นที่พรีเมียมขึ้นมาอาจจะดีไซน์มากกว่าคอลเลกชันอื่นๆหน่อยหรือดีไซน์อาจจะเน้นฟังก์ชันเป็นหลักราคาก็จะเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
อันนี้สำหรับผู้ที่สนใจเรามีคนคอยให้คำแนะนำไหมคะในเรื่องของการติดตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ถ้าท่านใดสนใจมาชมนิทรรศการตรงนี้นะคะก็จะมี ทีมของทาง Crystal Home เองคอยดูแลแนะนำสินค้าแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆที่ปรึกษาแนะนำได้ว่าสินค้าไหนเนี่ยเหมาะสมกับบ้านลูกค้าแล้วก็ในเรื่อง budget ด้วยเช่นกันค่ะ ก็ยังไงขอเชิญมาชมนิทรรศการได้นะคะอยู่ที่
ใน
Crystal Design Center ตึก B ชั้น 1ค่ะ
ค่ะในส่วนของการจัดแสดงอะค่ะเราจะจัดไปถึงวันที่เท่าไรถึงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จัดตรงตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงประมาณช่วง quarter 3ของปีนี้ค่ะ
อืม
เนื่องจากสุขภัณฑ์นะคะเป็นสินค้าที่ใช้ได้ระยะยาวไม่ได้มีการเปลี่ยนเร็วอยู่แล้วแล้วก็ในการทำบ้านกว่าลูกค้าจะใช้เวลาเลือกใช้เวลาดูเนี่ยก็ใช้เวลานานกว่าอาจจะเป็นกว่าสินค้าทั่วไปก็เลยอยากจะจัดแสดงยาวๆให้ลูกค้าได้